เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับนะคะดวงความรักของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วง 72 ชั่วโมงต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment ไพ่ใบที่2 10ถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ อัศวินถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่4 Lover ค่ะ ขออีก1ใบ ไพ่ใบที่5 Justice สำหรับนะคะความรักของคุณใน 72 ชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะ เราต้องบอกว่าต้องแสดงความยินดีด้วยนะ ถ้าคุณมีปัญหาการทะเลาะกันหรือไม่คุยกัน คุณจะมีโอกาสติดต่อหรือมีการปรับความเข้าใจ เขาคนนั้นนะคะ ถ้าเคยเงียบหายไปอาจจะมีการติดต่อหรือคุณจะได้รับข่าวคราวจากเขานะคะ แล้วก็คุณนะคะจะได้รับความรักนะคะ ความอบอุ่นจากทั้งครอบครัวจากเพื่อนหรือว่าคุณจะได้ติดต่อนะคะ หรือได้ข่าวสารจากเขาคนนั้นนะคะ ดวงในความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเคลียร์ใจกันได้สูงมากๆ แล้วก็ตอนนี้ค่ะอาจจะมีคนกำลังแอบหลงรักคุณนะคะ หรือเขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณเหมือนกัน ใจตรงกันนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเขายังไม่เคยพูดยังไม่เคยสารภาพรักก็มีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะพูดเขาจะสารภาพรัก หรือจะมีการมาจีบๆนะคะ มามีการพูดหรือมีการสานความสัมพันธ์กัน แล้วที่สำคัญก็อาจจะมีเสน่ห์แรงในช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือความรักช่วงนี้ของคุณจะหวานมากๆ ถ้ากลับมาคืนดีกันใหม่ๆเหมือนข้าวใหม่ปลามันเลยค่ะ อาจจะมีเรื่องราวของ 18 บวกนะคะ หรือมีเกณฑ์ในการคุยเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวสูงมากๆนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเนาะ บางทีรักทุกครั้งเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือมีบุคคลที่3นะคะ เขาบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับอะไร ในสิ่งที่คุณควรได้นะคะ ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผล บางคนจะได้แต่งงานจริงๆแหละ บางคนอาจจะแบบว่าเข้าพิธีตามประเพณี บางคนอาจจะจดทะเบียนสมรสนะคะ เกณฑ์สมหวังในความรักความสัมพันธ์ เกณฑ์ในการปรับความเข้าใจ เกณฑ์คนโสดจะมีคู่ มีแฟน มีคนมาชอบ หรือใครที่แอบแอบมอง แอบแอบชอบอยู่นะ ใครสักคนอยู่ก็มีโอกาสที่จะสมหวัง หรืออาจจะมีตัวเลือก มีทางเลือกดีๆ มีช้อยดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ราศีอาจจะเป็นราศีเมถุน ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็มีธาตุราศีตุลค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักดูดวงส่วนตัวนะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ